ต่อมาก็หน้า
หน้า
หนึ่งสองสาม หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถามว่าเรื่องของสัตว์ผู้อันความทุกข์บีบคั้นแล้ว
แล้ว
อันว่าพระศาสดาเมื่อทรงประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งสัตว์ทั้งหลาย ผู้อันอานุภาพแห่งผลแห่งทุจริตบีบคั้นแล้ว ซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่า กาสาวะ
ว่า
กันธาดังนี้เป็นต้น ดังจะกล่าวโดยพิสดารอันว่าพระมหาโมคคัลลานะผู้มีอายุ ข้ามลงอยู่จากภูเขาชื่อว่าคิชกูฏกับด้วยพระเถระชื่อว่าลักขณะ เห็นแล้วซึ่งอัตภาพหลายของ
เปรต
ไอโยกเปตานังขมัง ของเปรตทั้งหลาย มีเปรตมีร่างกระดูกเป็นต้น แล้วก็ก็ทำอยู่ซึ่งการแย้ม ผู้อันพระเถระชื่อว่าลักขณะถามแล้วซึ่งเหตุแห่งการแย้ม กล่าวแล้วว่าปัตตวาอยู่นี่กล่าวแล้วว่า
ว่า
ดูก่อนผู้มีอายุอ่านว่าการนี้โยกประธานกับยังเองอ่านว่าการ นี้แล้วก็เป็นสมัยไม่ใช่การแห่งปัญหานี้แล้วก็ผมภาคด้วย ย่อมเป็น อันว่าท่านพึงถามซึ่งเราในสำนักของพระตถาคตเจ้าแต่นี้ ผู้อันพระเถระ ถามแล้วในสำนักของพระตถาคตเจ้า บอกแล้ว ซึ่งความที่แห่งเปรตทั้งหลายมีเปรตมีร่างกระดูกเป็นต้น เป็นผู้อันตนเห็นแล้ว แล้วก็ บอกแล้วอันนี้อโรเจสิบอกแล้วกะ
กะ
นี่ดูมันสหธรรมิเกกะ สหธรรมิกทั้งหลายห้า ผู้อันไฟ ไม่อยู่ไดหามาเนนะ ผู้อันไฟไม่อยู่
ไม่อยู่
แปลมีรูปเป็นกรรมว่าจบก็มามานับเป็นใจเป็นกรรมได้ ผู้อันไฟไม่อยู่สัตทิงมันอยู่ด้านหน้าที่มงคลอยู่ตรงนี้ผู้อันไฟไม่อยู่กับด้วย
ด้วย
บริขารทั้งหลายลงมากับด้วยบริขารทั้งหลายยกมา มีบาตรและจีวรและประคตเอวเป็นต้น โดยใน มีคำว่า ดูก่อนท่านผู้มีอายุอันว่าเราข้ามลงอยู่จากภูเขาชื่อว่าคิชกูฏ อัตสังได้เห็นแล้ว ภิกขุงซึ่งภิกษุผู้ไปอยู่สู่สู่อะไรสู่ท้องฟ้าสู่ฟ้า อ่าแล้วก็อิทะกโยคิชกูฏเตมา ที่ภูเขาชื่อว่าคิชกูฏนี้ แม้อันว่ากายของเปรตนั้น เป็นกายอันไฟติดทั่วแล้วย่อมเป็นดังนี้เป็นต้น แล้วก็อันว่าพระศาสดา ทรงตรัสแล้วอาจิตวานี่ทรงตรัสบอกแล้ว แล้วก็รวบมาเลยซึ่งความที่แห่งใคร
เปรต
เปรตทั้งหลายเหล่านั้น บวชแล้ว ในศาสนาของพระทศพลพระนามว่ากัสสปะ ไม่อาจอยู่เพื่ออันกระทำซึ่ง อะไรอาการหรือกิริยา
กิริยา
ซึ่งอาการ อันสมควรแก่การบวช เป็นผู้ลามก นะลาปาปการปาปะไปทีหลังเลยซึ่งความที่แห่งนี้ออกไปให้หมดทรงตรัสบอกแล้วซึ่งความที่แห่งเปรตทั้งหลายเหล่านั้นบวชแล้วในศาสนาของพระทศพลพระนามว่ากัสสปะไม่อาจอยู่เพื่อกระทำซึ่งอาการอันสมควรแก่การบวชเป็นผู้ลามก แล้วก็เมื่อทรงแสดงซึ่งวิบาก แห่งกรรมคือ
ทุจริต
จุจริต ของภิกษุผู้ลามกทั้งหลายผู้นั่งแล้วในที่นั้น ในขณะนั้น ตรัสแล้วซึ่งคาถานี้ว่า อันนี้เสชนาขึ้นมา อันว่าชนทั้งหลายพระหโว มากนี่มาก อ่าจริงคือพหุอาอุ อาอุเป็นว่านั่นแหละโยโยของปัทมาก็แปล เป็นโอลง อันว่าชนทั้งหลาย
มาก
มาก มีคอ อันผ้ากาสาวะพันแล้วฉะนั้นเวลาแก้เขาเป็น บาลีเวทิตะคือแปลเหมือนข้างล่างนี้ นี่อันว่าชนทั้งหลายมากมีคออันผ้ากาสาวะ พันแล้วนี่ผู้มีธรรมอันลามก เป็นผู้ไม่สำรวมแล้วย่อมเป็น ฉะนั้นตัวท้ายแปลเป็นวิกฤตาเพื่อเอาผลติมาคุมภาค ผู้มีธรรมลามกแล้วก็เป็นผู้ไม่สำรวมแล้วย่อมเป็นแล้วก็เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น นี่ปาปาผู้ลามก อุปปัชชะเรนี่แปลอิติเป็นเรนี่แปลว่าย่อม เข้าถึง ย่อมเข้าถึงซึ่งนรก กัมเมหิเพราะกรรมทั้งหลาย ปาปิอันลามกแบบนี้อีกครั้งหนึ่งอันว่าชนทั้งหลายมาก มีคออันผ้ากาสาวะพันแล้วผู้มีธรรมอันลามกเป็นผู้ไม่สำรวมแล้วย่อมเป็น อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้น ผู้ลามกย่อมเข้าถึงซึ่งนรกเพราะกรรมทั้งหลายอันลามกดังนี้ เอาแก้อ่านด้วยมันสั้นๆอันว่า อาจว่า ผู้มีคอหรือมีคออันผ้ากาสาวะพันแล้วดังนี้ในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาแห่งบทว่ากาสาวะกันธาดังนี้ อันว่าอันว่า อันนี้คือแก้ตัวนี้แปลไปวิสนะผู้มีธรรมอันลามกดังนี้แห่งบทว่าปาปธรรมาดังนี้ อันว่าอันว่า อันนี้แปลเป็นวิกฤตตาตอนนี้ต้องแปลเป็นวิกฤตตาด้วยเป็นผู้เว้นแล้วจากการสำรวมโดยทวารมีกายเป็นต้นดังนี้ แห่งบทว่าอสัญญตาดังนี้ อันนี้ไม่มีบทตั้งแต่มีอโถให้แปลว่าอันว่าอธิบายว่า อันว่าบุคคลผู้ลามกทั้งหลาย ผู้มีรูปอย่างนั้น ผู้มีอย่างนั้นเป็นรูปหรือผู้มีรูปอย่างนั้นแปลได้หมด ผู้มีอย่างนั้นเป็นรูปหรือผู้มีรูปอย่างนั้น นี่ย่อม เข้าถึงย่อมเข้าถึง ข้างข้างบนก็ข้างในคาถาก็เป็นซึ่งเพราะเป็นสัญญาแต่นี่เป็นสตมีก็ต้องแปลว่าในย่อมเข้าถึงในนรกเพราะ อกุศลกรรมทั้งหลายอันอันตนกระทำแล้ว แล้วก็อันว่า บุคคลผู้ลามกทั้งหลายเหล่านั้น ไม่แล้วในนรกนั้น เคลื่อนแล้วจากนรกนั้นเนี่ยเคลื่อนแล้วจากนรกนั้น แล้วก็ ไม่อยู่ อันนี้แปลเป็นกัตตุวจกแล้วกันไม่อยู่ ไม่อยู่อย่างนี้อันนี้แปลเป็นกัตนะไม่ต้องมีตัวอันไปเข้ามาไม่อยู่อย่างนี้แม้ในเปรตทั้งหลาย ด้วย นี่ผลอันสุขแล้วเหลือลงคำว่าเสสัตแปลว่าเหลือลงปะกะเนี่ยยกผลมาช่วยแปลด้วย ด้วย ผล สุข ด้วยผลอันสุขแล้วอันเหลือลงแล้วก็ดังนี้ ถ้าประโยคอธิบายยาวๆเนี่ยเขานิยมจะใส่บัณฑิเตนะเวทิตโพมาช่วยด้วย บัณฑิตพึงทราบ โอเคเรื่องนี้ก็เอา เพียงเท่านี้